เขาทางปักธงชัยได้ แต่ว่าดึกเลย มืด ผ่านลำเขื่อนลำพะเพิงกันออกปักธงชัย เรามันจบกันพอดีถนนจะเลี้ยวขึ้นเขา
เออ
เขาขวามือนะ ถึงจุดก็เลี้ยว
ขับรถมาคนเดียวอย่างเงี้ยก็ก็ก็ฟินได้นะครับเนี่ย
อืม
ได้บรรยากาศดีนะครับ
<chuckles> บรรยากาศดีครับเล่นไปเรื่อยชมวิว
เออขับวันหยุดอย่างเงี้ย ก็ขับรถเล่นชมวิวตามประสาครับผมก็มาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าไป ไกลๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยผมผมชอบ
ก็มาพักอยู่สวนก็ได้ถ้าอยากมาพักนะ มีน้ำมีท่ามีอะไรอยู่พร้อม
สบายใจดี
อืมจริง
จะสบายใจหรือทุกข์ใจก็มากันได้นะวัดนะครับ
อืม
ถ้าทั้งสองกรณี
สองร้อยไง
นะ เออ บางทีทุกข์ใจบางคนไม่รู้จะไปไหนก็ไปแต่วัดอะไรเงี้ยแต่เวลาสบายใจมาวัดบ้างนะครับผม
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เอออย่าคิดถึงแต่วัดตอนที่มีทุกข์นะครับ เราต้องคิดถึงวัดตอนที่มีสุขบ้างนะ
ผมยังคิดว่าถ้ามีเวลาจะมาปีนเขาเล่นแล้วนี่
เออ
มาปีนเขาเล่น
วัดนี่ก็เป็นการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนธรรมะธรรมโมนะ
วัดเขา
ก็เหมือนเที่ยวทะ
ป่า
ทะเลทะเลภูเขาเหมือนกันแหละ เนี่ยเรามาวัดอย่างเงี้ยก็เป็น แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยก็เป็นงานท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องธรรมะธรรมโมหรือเปล่าผมก็ไปธรรมะธรรมโมนะ
<coughs> ตรงไปจะเป็นบ้านพักของไอ้เจ้าหน้าที่เขื่อนลำพะเพิงเนี่ยตรงไปเนี่ย
อ๋อตรงไปตรงนี้นะ
เออ
เขื่อนลำพะเพิง
บ้านพักเจ้าหน้าที่ครับ
อ๋อ
อยู่ในป่าต้นเขื่อน ต้นน้ำ
นี่ครับบรรยากาศเดินทางท่องเที่ยววัดของผมนะ อย่างที่บอกไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องธรรมะธรรมโมนะครับ เที่ยววัดเนี่ยก็ธรรมชาติได้เหมือนกันนะวัดธรรมชาติก็มีวัดสวยๆงามๆก็มี อย่าคิดถึงวัดเฉพาะตอนที่มีความทุกข์นะครับคิดถึงตอนที่มีความสุขบ้างนะ นะครับโดยรอบเนี่ยภูเขาเห็นไหม บางทีขับรถมาคนเดียวก็มีความสุขอะครับ แต่ถ้าเกิดมีเพื่อนก็ก็ก็สนุกดี
สนุกดีเพื่อน
นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อน <laughs> ก็มามันก็มันก็เงียบๆแต่คือมันก็ไม่เป็นไรนะผมก็มาคนเดียวเรื่อยๆครั้งนี้ก็มีพี่เขาขับรถให้นะครั้งนี้ก็เลยสบายๆนอนหลับซะด้วยผม บรรยากาศก็เต็มไปด้วยมันสำปะหลัง พื้นที่ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยเนาะ
อืม
ตรงนี้ปลูกอ้อยก็มี
บ้านคนก็อยู่ ตาม บ้านใครบ้านมัน
เมื่อกี้ทางผ่านมาเมื่อกี้นะ
อืม
ก็เจออะไรนะผานิพพาน
วัดผานิพพาน
วัดผานิพพานนะครับ โอ้ถ้าเกิดว่ามีมีเพื่อนๆเดินทางมาด้วยเนี่ยผมก็จะขับมาอยู่นะ แต่มาคนเดียวผมไม่กล้ามานะมัน บางที เราก็คิดไปเองอะนะปรุงแต่งไปเองว่า อันตรายอย่างงู้นอย่างนี้
จิตปรุงนะจิตปรุงแต่ง
จิตปรุงแต่งไปเอง แต่มันก็ จริงๆนะบางทีขับมาคนเดียวแล้วมันแบบอย่างเงี้ยมาคนเดียวมันก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เนี่ยมีหมาชาวบ้านเขาด้วยนะ เออ
เจ้าหน้าที่อะเจ้าหน้าที่ ลงมาลงเขาแล้ว นี่คือยอดเขาเนี่ยเนี่ยถ่ายลงวัด
ป่า
ผาผาชัน
วัดป่าภูผาชัน นะตรงนี้นะครับ โอ้ถ้าเกิดขึ้นไปตรงนี้นะ
อ่า ขับรถขึ้นได้
เออ น่าเดินทางมาเที่ยวนะอย่างเงี้ย โอกาสหน้าครับผมจะมานะ
จะมีวัดป่าภูหลวงโน่นอยู่ฝั่งโน้น
วัดป่าภูหลวงอยู่ฝั่งโน้นเอง ใครจะมาทำบุญเนี่ยทำจริงๆเหรอ
นี่นี่
แบบ สถานที่ที่แบบน้อยคนนักที่จะรู้จักนะ
อือฮึ
แบบเนี้ย หัวอื้อเลย ขึ้นเขา
สมสมัยก่อนจะมีชาวบ้านมาเก็บของป่าขายแถวนี้นะ เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เขาห้าม
เก็บของป่าแล้วมาตั้งขายเหรอหรือไง
อืมตั้งขาย
ตั้งขายริมทางอย่างเงี้ยนะ
ตั้งขายริมทาง
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าภูหลวงใช่ไหมครับ
ภูหลวง
อำเภอ
อำเภอไอ้
ปักธงชัยเหรอ
ปักธงชัย
อ๋อ
มันกินรอยต่อระหว่างปากช่อง ปากช่องวังน้ำเขียว
อ๋อ
ธงชัย
อ๋อ เป็นรอยต่อระหว่างปากช่องวังน้ำเขียวแล้วก็ปักธงชัยนะฮะ โอ้สรรหามาทำเนาะสวนอะไรในในป่าในดง ถ้าเกิดมาไกลขนาดนี้ผมคงไม่มาแล้วแหละ ถ้าเกิดทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ไกลเกินอ่ะ ลึกเข้ามาลึกอ่ะ ที่สำคัญไม่มีคลื่นโทรศัพท์
มาคนละทาง
การสื่อสารต่างๆเนี่ยมัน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 ขาดขาดไปเลยอ่ะ
พกเดี๋ยวนี้เขาพกอันเนี้ยวิทยุสื่อสาร
อืม
เกี่ยวหญ้า ไปเร็วเลย
ต้นอะไรเนาะเนี่ยสูงๆเนี่ย
นะ
ต้นอะไรเนี่ย
ยูคาลิปตัส
อ๋อต้นยูคา
ชาวบ้านมาปลูกอ่า
อ๋อ นี่เป็นป่ายูคาหมดเลยเนี่ย
ป่ายูคาเนี่ยชาวบ้านเขามาปลูกปลูกทำรถไปก่อนมันไปหมดแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้ชาวบ้านมาปลูกเองเหรอ
อ่ะฮะ
อ๋อผมนึกว่าขึ้นตามธรรมชาติตอนแรก อ๋อ
ธรรมชาติพวกเล่นทั้งหมดแล้ว
อ๋อที่สูงๆตรงนี้เป็น
ดู
ป่ายูคาลิ
เห็นหน้าสวย
ปตัสนะ อ๋อ
แซงไปเลยครับเก๋งก็แซงไปเลย
มาคราวเดียวผมมาหลงทางเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ที่จริงแล้วทางมันก็มีทางแยกเลยนะตรงอย่างเดียว
อืม จะมีป้ายบอก เฮ้ย
หลุมครับหลุมเยอะ เหมือน
รถใหญ่มันวิ่งในนี้รถพ่วงรถสิบล้อเนี่ย
เอามันวิ่งมาทางนี้ทำไมเนี่ยไปไหน
อ่า ขนมันคนอะไรคนไปตรงทางโน้นน่ะ
อ๋อ
คน คนไปขายฝั่งปักธงชัย
เสียดายนั้นเรามาถึงค่ำเกินไปไม่เห็นแสงแสงของพระอาทิตย์นะถ้าเกิดว่ามีแสงพระอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็ตกกระทบลงมาเนี่ย
อืม
กับต้นไม้ผมว่ามันจะดูแบบสีสันที่สวยงามจริงๆนะครับ อ๋อนี่ครับก็จะมี รถแบบรถพ่วงรถบรรทุกนะ วิ่งตามเส้นทางนี้เช่นกันนะ นี่เขาก็เรากำลังลงนะเขาก็กำลังขึ้นนี่เรากำลังลงเขา ทางทางลงละ ก็เลยเนี่ยจะมีเส้นทางหนึ่งก็ทำให้แบบ
เนี่ยก้อนหินเอาไว้เก็บไว้เวลารถมันเสียก็เอามาลองรถ
มีชำรุด อ๋อ
เวลาขึ้นไม่ไหวนะรถใหญ่มันขึ้นไม่ไหวก็จะมาลอง
อ๋อเราจะเห็นหินก้อนหินขนาดใหญ่นะ
ข้างทาง
อยู่ข้างทางด้วยนะ บางทีเนี่ย เอ่อรถเสียหรือรถขึ้นไม่ไหวก็จะมาลองล้อทันทีนี่ครับ ก็จะมีรถสวนทางมาอย่างนี้ครับ ก็เป็นรถบรรทุก สินค้าการเกษตรนะครับ ผ่านมาทางนี้ด้วยนะ ค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยครับโอ้ย สูงนะเนี่ยสูงมาก
สูงเนี่ยดูส่องทางโน้นโน่น
นู่นฮะ
โน่นเขาทางโน้น
ครับสูงมากจริงๆนะเนี่ยโอ้โห ขับขึ้นมากันอย่างนี้รถพ่วงขนาดใหญ่
ส่องโน่น มีอยู่กลางเขาอยู่นะ
ดิฟเลยครับนี้ครับ <laughs> ขับก็ห้ามใช้เกียร์ว่างนะห้ามปล่อยลงนะ
ปล่อยลงไม่ได้เอาไม่อยู่
ต้องต้องต้องเข้าเกียร์เกียร์ต่ำไว้นะครับ
ต่ำ
ขับรถลงที่สูงเนี่ยลงจากที่สูงเนี่ย อันตรายนะครับคุณจะเบรกไม่อยู่นะรถจะถลายนะฮะ
เหมือนขึ้นเขาใหญ่แล้วแต่ว่าทางนี้มันจะมีจุด ดูตัวเขาขนาดโน้นโน่น โน่นเขาอะวิวอะโน่น
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะวิวเขาอยู่นู่นนะครับเนาะ
เออเนี่ยอ่ะฝั่งกลางโน่น
อ่าอ่าเห็นเห็นอ่า
เห็นนะ กลาง
นี่ถ่ายรูปไม่ทันนะเมื่อกี้ก็จะมีไทรงามโฮมสเตย์ด้วยนะ
อ่า
ก็เห็นคนมีคนมาพักด้วยนะครับไม่งั้นจะเข้าป่าเข้าดงอะไรขนาดนี้
เขามาเที่ยวนี่มั้งมาเที่ยววัดนี่แหละข้างบนมายิงปลูกต้นไม้
อ๋อที่จริงแล้วมีวัดเยอะไง
ตรงนี้ข้างบนบนเขา
วัดป่าภูเขาหลวงนะ
อืม
คือวัดเยอะมากนะ ก็คือขึ้นมาบนบนภูเขาเนี่ย หลายๆวัด แต่ผมไม่เคยมาเที่ยวแถวนี้เลยนะ ก็คงจะวางแผนในโปรเจกต์ต่อไปอะครับ คงจะมาเที่ยววัดแถวๆนี้
เรือเชียงภู
เพราะว่าเห็นระหว่างขับรถผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นวัด เส้นทางวัดนะ เป็นป้ายอะบอกทางไว้หลายๆวัดเลย น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ นี่วัดอะไรอ่ะ วัด วัดคลองกี่
ของดี
อันนี้เป็นวัดธรรมดาวัดบ้านทั่วๆไปนะ แต่วัดบนภูเขาเนี่ยคงจะสวยงาม ตอนนี้ ภูเขาเนี่ยเขียวชอุ่มเลย เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝน ก็จะเห็นหลุมมันเยอะอะฮะ หลุมมันเยอะ เพราะว่ามีรถใหญ่วิ่งด้วย
นี่เขตวังน้ำเขียวแล้วเขตวังน้ำเขียวทางจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า อ๋อ นี่วัดน้ำเขียวนะ เขตเหรอ
เขตปากช่องมันจะถนนจะเรียบจะดีตรงนี้
เหรอ
เป็นช่วงรอยต่อ
ถ้าเกิดผมไม่มาผมไม่มาวันนี้เออ
เขาที่เราผ่านมานู่น
ถ้าเกิดผมไม่มาวันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่า
นู่นเขาที่เราข้ามมาอยู่ตรงนี้แหละ
เส้นทาง อ๋อ นี่ นี่เขาที่ ผมข้ามกันมานะเมื่อกี้นะ ภูเขาเมื่อกี้นะ โอ้ยไกลขนาดนี้นะ เราข้ามกันมานะ
อ่า หลุม
คือถ้าเกิดผมไม่มาวันนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นเส้นทางที่น่าสนใจเส้นทางหนึ่งเลย
ทางชมธรรมชาติ
ครับ เป็นเส้นทางชมธรรมชาติที่ ที่ร่มรื่นนะ แต่เสียอย่างเดียว ถนนครับ
ถนน
โอ้โห ขับรถเก๋งมาเนี่ย ได้ร้องอ่ะ หลบตลอด แต่นี้เราขับกระบะมานะ แต่ผมเวลาผมมามาผมจะ
นู่นเขาใหญ่อยู่ทางนู่น
เออ
นู่นเขาใหญ่
ตรงนั้นเป็นโซนเขาใหญ่
เขาใหญ่
ไปอำเภอวังน้ำเขียวนะฮะตรงนี้นะ วัดป่าภูเขาหลวงนะเมื่อกี้มีป้ายบอก
ส่วนช่องเขาใหญ่
นี่วัดป่า อ๋อ วัดป่าเขาภูหลวง อ่า นี่ ผมก็สงสัยจะมีใครมาไหมเนาะ ตอนนี้ถนนเริ่มดีแล้วนะ
ทำไม ทำมาช่วงหน้าร้อนเนี่ย